อิสราเอลโจมตีอิหร่าน จะเจอโต้กลับด้วย Promise 3 วันที่ 26 ตุลาคม 2567 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และแอดมาที่ @thaimove_institute ค่ะ เพื่อเผยแพร่และแชร์การรับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ร้อนทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะจุดว่าไฟใหญ่วันนี้ ซึ่งจะเป็นสารตั้งต้นนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ และแน่นอนย่อมกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ และประเทศชาติของเราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ วันนี้สื่อทุกฉบับนะคะ พากันตื่นเต้นกับข่าวอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านแล้ว สื่ออาหรับตัวอย่างนะคะ ที่จริงเกือบจะทุกฉบับแหละ Middle East Eye อันนี้ค่อนข้างโปรอเมริกานะคะ แต่เขาก็พูดคล้ายๆอัลจาซีรา มีความแตกต่างกันบ้าง แล้วก็ Al Alam News Network อันนี้อิหรับจ๋า รายงานว่าเกิดระเบิดรุนแรง 6 ครั้งบริเวณชานเมืองเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่าน ขณะที่สถานีโทรทัศน์ของอิหร่านรายงานว่า เสียงนั้นเกิดจากการเปิดใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านเอง นั่นก็คือตอบโต้ค่ะ สอยค่ะ สอยขีปนาวุธหรือโดรนอะไรประมาณนี้ แถลงการอย่างเป็นทางการครั้งแรกของอิหร่าน เกี่ยวกับเสียงที่ดังนั้น เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของกองป้องกันภัยทางอากาศจังหวัดเตหะราน กล่าวว่าเสียงที่ดังก้องที่ได้ยินในบริเวณใกล้เคียงกรุงเตหะรานนั้น เกี่ยวข้องกับการตอบสนองของระบบป้องกันภัยทางอากาศของจังหวัดต่อขีปนาวุธของอิสราเอล ซึ่งโจมตีสถานที่ 3 แห่งนอกกรุงเตหะราน เรื่องกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนี่ รายหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมากระทรวงกลาโหมของกรุงเตหะรานบอกว่า ไม่มีการประกาศเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆในเมืองหลวงและชานเมือง ที่จะต้องการความช่วยเหลือ จนถึงเวลา 3:22 นาฬิกาของวันนี้ ซึ่งเป็นวันเสาร์ เสาร์ของเขาก็คือเมื่อคืนนี้ละค่ะ และสถานการณ์ที่สนามบินเมราบัตและสนามบินอิหม่ามโคไมนียังเป็นปกติ คนละเรื่องกับสื่ออิสราเอลนะคะ หรือสื่อตะวันตกนะคะ ว่า มีภาพระเบิดตูม ปรากฏว่าภาพนั้นน่ะโดนสื่อด้วยการแฉ อันนั้นมันเหตุการณ์เมื่อหลายปีมานี้ ไม่ใช่ปัจจุบัน ผู้อำนวยการสนามบินนานาชาติอิหม่ามโคไมนีเขาให้สัมภาษณ์สื่อนะคะบอกว่าสนามบินยังคงให้บริการตามกำหนดการที่กำหนดไว้ไม่มีรายงานเหตุการณ์ด้านความปลอดภัย ด้านอิสราเอลล่ะเนทันยาฮูพูดชัดที่อเมริกาเสนอให้เราไม่โจมตีไซต์นิวเคลียร์และฐานอุตสาหกรรมพลังงานของอิหร่านนั้นเรารับฟังแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับอิสราเอลโปรดสังเกตนะคะทุกครั้งที่บลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเดินทางมาพบเนทันยาฮูปั๊บหลังกลับไปอิสราเอลจะออกหมายแรงขยายขอบเขตสงครามหนักขึ้นทุกทีล่าสุดนี่ก็พกเงินมาด้วย 5,200 ล้านจากสหรัฐใส่มือให้อิสราเอลพร้อมอาวุธอีกหลากหลายและทานระบบป้องกันภัยทางอากาศชื่อดังของอิสราเอลแต่อดีตเคยโดนเยเมนสอยมาละค่ะอันนี้ท่าทีท่วงทำนองของบลิงเคนมันสวนกับปากที่ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะผมมาเดินสายตะวันออกกลางเพื่อผลักดันการหยุดยิงนะทั้งปาเลสไตน์และเลบานอนและใกล้จะเป็นจริงแล้วเชื่อไหมหนออิสราเอลขยายขอบเขตสงครามถึงอิหร่านแล้วโดยตรง อันนี้เข้าเป้ายุทธศาสตร์สหรัฐใช่หรือไม่ สื่ออิสราเอลเรื่องนี้โวยวายก่อนใครแล้วค่ะชาวเตหะรานเขายังหลับกันอยู่เลยแต่เราต้องตื่นตูมแล้วตกลงใครโจมตีใครกันแน่ทำไมนายกเราไปอยู่ใต้ดินแล้วนี่สื่อใหญ่อิสราเอลนะคะก็ฝั่งที่ไม่ปลื้มเนทันยาฮูนั่นแหละเนทันยาฮูและกาลานนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลไปนั่งประชุมเครียดกันอยู่ในหลุมหลบภัยตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนวานแล้วหลังมีการโจมตีเป้าหมายใกล้กรุงเตหะรานภาษากายที่สื่อเห็นกันทั่วสะพัดโซเชียลนะคะดูไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าจะเอาไงกันต่อดีท่าทีของคนกระเฮี้ยนกระหือรือมันต้องขึงขังกว่านี้อันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยแน่ใจแบบนี้เหรอคะจะชนะสื่ออิสราเอลขิงแรงกว่าอีกเขาบอกว่าถ้าจะเอาคืนอิหร่านแค่นี้มันบ่งบอกความสิ้นหวังนี่ฟาดยับเลยการที่สื่อเริ่มตีข่าวอิสราเอลโจมตีเตหะรานถ้าเล่นใหญ่จริงนะคะการโจมตีกลับของอิหร่านยก3น่าจะเริ่มขึ้นและจะขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงและเป้าหมายในเตหะรานที่อิสราเอลโจมตีถ้าโจมตีจิ้วๆก็อาจจะเฉยไปแต่ถ้าโจมตีอย่างที่เคยขู่ไว้งานนี้มีหนาวกันทั้งโลกค่ะไม่ใช่แค่อิสราเอลหรอกเพราะว่ามันจะเป็นสารตั้งต้นของสงครามใหญ่ยักษ์ในตะวันออกกลางและลามไปสู่สงครามโลกครั้งที่3นั่นเองเหตุระเบิดที่กำลังเป็นข่าวนี้หากเป็นการปฏิบัติการโจมตีโดยตรงจากเครื่องบินรบในระดับแบบส่งลงมาโจมตีถล่ม100 ลูกขึ้นไปอันนั้นจะถือว่าคือการแก้แค้นแบบสมน้ำสมเนื้อนะคะกับการโจมตีของอิหร่าน True Promise 2 คราวที่แล้ว ซัดไป 200 ลูก สื่ออาหรับบางชนิดบอก คราวหนึ่ง 200 อีกคราวหนึ่ง 200 นั่นก็คือ 400 ลูก 2 รอบ แต่โดยทั่วไปสื่อก็ยืนยันว่าประมาณ 180 ถึง 200 ลูกนะคะ อิหร่านไม่บอกค่ะ จะกี่ลูกก็ปล่อยไปแล้ว นิวยอร์กไทมส์ฟันธงนะคะ บอกว่าหากอิสราเอลโจมตีอิหร่านหนัก อิหร่านจะโต้กลับหลักพันลูกเลยครั้งนี้ และอาจปิดเส้นทางลำเลียงน้ำมันจากช่องแคบเฮอร์มุสทันทีแหมรู้อีก ก็ตามนั้นค่ะ เคยวิเคราะห์แบบนี้มาก่อนแล้วด้วย มาดูแม่ทัพใหญ่อิหร่านว่าไง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองกำลังความมั่นคงภายในของอิหร่านพลจัตวาอาเมดเรซาราดัน ตอกย้ำเลยนะคะ ว่าความเย่อหยิ่งของอิสราเอลที่ต่อเนื่อง จะต้องเผชิญหน้ากับคำสัญญาที่แท้จริง 3 True Promise 3 นั่นเอง แถลงการต่อสำนักงานสื่อของผู้นำการปฏิวัติอิสลามกล่าวว่า แน่นอนว่าการสูญเสียผู้พลีชีพไซยิดฮัสซันนัสรุลลอฮ์เป็นเรื่องที่ยากและเจ็บปวดมากสำหรับประชาชาติอิสลามและแนวรบต่อต้าน แต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า เมื่อใดก็ตามที่ธงหลุดจากมือของผู้นำ ผู้นำอีกคนจะรับธงนั้นไว้ด้วยความแข็งแกร่ง และความสามารถในการก้าวไปข้างหน้าต่อไป อันนี้เป็นแถลงการพูดไปก่อนหน้าอิสราเอลโจมตีล่าสุดเพียงวันเดียวเองค่ะ แม่ทัพเพิ่งจะบอกว่ามีสิทธิ์จะเจอ True Promise 3 นะ ถ้าอิหร่านจัดหนักมา อิหร่านจัดแล้วค่ะ คนกำลังดูว่าจะหนักหรือจะเบาหรือจะแค่นี้ นายพลจัตวาอิบราฮิมจาบารี เขาเป็นที่ปรึกษานะคะของผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือ IRGC เขาเป็นบุคคลที่คุ้นเคยกับสถานการณ์ต่างๆมายาวนาน เขาบอกว่าข้าพเจ้าขอประกาศว่าหากส่วนใดส่วนหนึ่งของดินแดนของเราตกเป็นเป้าหมาย เราจะโจมตีศูนย์เศรษฐกิจ การทหาร และความมั่นคงของอิสราเอลหลายสิบแห่ง และจะทำลายให้สิ้นอยู่ในระดับพื้นดิน นั่นก็คือจะถล่มให้จมดินนั่นแหละค่ะ ภาษาชาวบ้านสองคนที่สำคัญในระดับการทหารของอิหร่านยืนยันนะคะ ด้านสหรัฐจิ๊กซอว์สำคัญของศึกใหญ่ในตะวันออกกลางนะคะ เขา action แบบไหน มาดูกัน ABC บอกว่าการโจมตีจะยังคงดำเนินต่อไป แต่คาดว่าจะเกิดขึ้นเพียงคืนเดียว นั่นก็คือหลังจากอิสราเอลโจมตีและ ABC บอกงี้นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐออกมาเตือน บอกว่าวอชิงตันซึ่งเป็นผู้สนับสนุนและเป็นซัพพลายเออร์อาวุธรายหลักของอิสราเอลจะไม่สนับสนุนการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของเตหะราน และกล่าวว่าอิสราเอลควรพิจารณาทางเลือกอื่นแทน อเมริกาออกไม้ว่าตัวเองนั้นคัดค้านนะ ไม่ให้โจมตีนิวเคลียร์ ไม่ให้โจมตีแหล่งน้ำมัน อิสราเอลประกาศว่าโจมตีฐานทัพทหาร แล้วยังไง สหรัฐเคลื่อนไหวยืนยันกับพันธมิตรที่ใกล้ชิดในตะวันออกกลาง พวกเขาจะยังคงให้ความช่วยเหลืออิสราเอลหากเตหะรานตัดสินใจเปิดการโจมตีตอบโต้ ซึ่งรวมถึงการตัดสินใจของไบเดนที่ได้ส่งมาแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธทาร์ของกองทัพสหรัฐชื่อดังราคาแพง มากี่ระบบไม่ปรากฏแต่เท่าที่เห็น 2 น่าจะมากกว่านั้น พร้อมด้วยฐานสหรัฐ 100 นาย เพื่อควบคุมระบบปฏิบัติการดังกล่าว ถ้า100 นายแปลว่าไม่กี่ระบบ แต่ถ้าพันนายตามสื่อบางฉบับของตะวันตกเองบอกนะคะ แปลว่าเยอะทีเดียว แอนโทนี บลิงเกนตอนมาเยือน ตอนเสียงตูมตามที่ฮิสบุลลอฮ์โจมตีนะคะ นู่นมุดใต้ดินเหมือนกัน เหมือนตอนมาครั้งแรก ตอนศึกเปิดอัลอักซอครั้งแรกก็มุดใต้ดินเหมือนกันแหละ วันนี้ก็มุดใต้ดินไปประชุมกับ เนทันยาฮูเหมือนกัน แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเขาแถลงข่าวนะคะ ให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวันพุธว่า การตอบโต้ของอิสราเอลไม่ควรทำให้เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ลอยตัวนะคะลอยตัว หากอิสราเอลเล่นใหญ่กว่านี้ อเมริกาไม่ได้เห็นด้วยนะ อเมริกาเตือนแล้วนะ อเมริกาไม่เกี่ยวนะ ขีปนาวุธจากอิหร่านและพันธมิตรจะได้ไม่ต้องมาลงวอชิงตัน ใช่หรือไม่ เชื่อได้แค่ไหนนะเนี่ย จนถึงวันนี้นะคะสหรัฐบอกเองว่า พาทหารมาประจำการในฐานทัพทั่วตะวันออกกลาง อยู่แล้ว 35,000 นาย และล่าสุดเมื่อเดือน 2 เดือนนี้ส่งเข้ามาอีก 43,000 นาย 40,000 ล็อตแรก อีก 3,000 นายอีกล็อตหนึ่ง พร้อมเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาต กองทัพอากาศ พร้อมฝูงบินรบจำนวนมาก อยู่ที่ไหน ไซปรัสหนึ่งที่ชัดเจน แต่ ในฐานทัพของสันนิบาตอาหรับอย่างเช่นบาเรน กาตาร์เหล่านี้ได้สั่งห้ามใช้ฐานทัพทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศไปโจมตีอิหร่านนะคะ อันนั้นคือท่าทีทางการทูต แต่รบกันจริงๆจะห้ามได้หรือ การประจำการอยู่ในตะวันออกกลาง ทั้งบินรบเรือรบกำลังทหารปาเข้าไปเกือบแสนแล้วนะคะ แล้วบอกว่า สนับสนุนการเจรจาหยุดยิง มันน่าเชื่อถือหรือไม่ ทหารภาคพื้นดินตรึงอยู่แล้วตั้งเกือบแสนนาย จ่ายเงินวันละกี่หมื่น หมื่นล้านนะคะ เอาเงินมาจากไหน พิมพ์แบงค์ใช่ไหม แต่วันนี้เสื่อมค่าไปมากขนาดไหนแล้วนั่นก็คือแบกหนี้ เพิ่มอีกแล้ว จากการสนับสนุนการทหารในที่ต่างๆ นั่นเองสหรัฐตอนนี้เท่ากับว่าพร้อมในที่ตั้ง ทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศ ไม่ได้ถอนออกนะคะ และจะลอยตัวได้ยังไง ตอนนี้ไม่มีรายงานนะคะว่าถอนกำลังพล จับตาอิสราเอลจะหยุดแค่นี้จริงหรือ อิหร่านพร้อมอยู่แล้วทุกภาคส่วน พันธมิตรรัสเซียก็พร้อมในที่ตั้งแล้วที่ซีเรีย ได้ข่าวว่างานนี้ก็โจมตีไปที่ดามัสกัสด้วย แบกแดดด้วย เพื่อเป็นคล้ายๆเพราะว่าเขารูทีนอยู่แล้วที่โจมตีทุกคน เขาขยายแวดวงสงครามแล้วเป็น 5 แนวรบ รออยู่อีก 2 แนวรบก็คืออิหร่านกับรัสเซีย ก็ว่ากันไป เขาอยากให้อเมริกาเปิดหน้าเต็มรูปแบบ แต่อเมริกาติดเลือกตั้งอยู่นะคะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้าสถานการณ์มันเปลี่ยนที่อเมริกา สถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลางก็จะเปลี่ยนด้วย หากอิสราเอลไม่หยุดแค่นี้ สงครามใหญ่ตะวันออกกลางระเบิดแน่ และไม่มีทางจบได้ในระยะใกล้ด้วย แนวรบที่ตะวันออกกลางมันต่างจากยูเครนนะคะ ความสลับซับซ้อนและพันธมิตรของแต่ละฝ่าย มันยาก มันไม่ชัดเจนเหมือนอย่างว่าที่ยุโรปที่ศึกตัวแทนยูเครน รัสเซียรบกับนาโต้นะคะ ตึมๆ เพียงแต่ไม่ประกาศเป็นทางการเท่านั้น แต่ที่นี่มันซับซ้อนค่อนข้าง จะดูยากจนกว่าจะระเบิดศึกจริงๆ ว่าใครเคียงข้างใคร ที่สำคัญ บทบาทพันธมิตรสองฝ่าย นั่นแหละค่ะ จะคือตัวชี้ขาดว่า สงครามใหญ่ในตะวันออกกลางจะ kick off สู่สงครามโลกครั้งที่ 3 กี่โมง เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ